รถโตโยต้า Yaris ปี007ครับ
เชิญเลยครับ
ต่อครับได้ยินไหมครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ทีเนี้ย เกียร์เวลาขี่ไปรอบเกียร์มันไม่สม่ำเสมอกันนะครับ
รอบเกียร์รอบเครื่องรอบสูงตัวไม่ไปหรือว่ายังไง
รอบเกียร์เวลาเราเหยียบแซงมันฮือแล้วมันก็ฮือค้างไว้อะครับเวลายกก็เล่นมันยังฮืออยู่เลย
07นี่เครื่อง 1,500 ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็น ATF ตัวเก่ายังไม่ได้เป็นเกียร์ CVT คืออาการคือเวลาเป็นเกียร์
ครับ
automatic ถูกต้องไหมครับ
ถูกครับ
เวลาขับเร็วๆเนี่ยรอบสูงแต่รถเหมือนอืดๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อาการนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่พบถ้ารอบสูงแล้วอืดๆเร่งไม่ขึ้นเนี่ยมาจากตัวผ้าคลัตช์ นะครับผ้าคลัตช์เริ่มล่อนนะครับน้ำมันเกียร์ขาดนะครับน้ำมันเกียร์ขาดผ้าคลัตช์ล่อนนะครับก็จะมีอาการนี้น้ำมันเกียร์ไม่ได้ระดับนะครับรถวิ่งกี่แสนแล้วครับปี07
ครับ อ๋อ
13 ปีแล้วนี่รถวิ่งกี่แสนละ
200,000 260,000นะครับ
260,000นะก็ไปตรวจเช็คตรวจสอบน้ำมันเกียร์ก่อนเบื้องต้นนะน้ำมันเกียร์สกปรกหรือเปล่า
ครับ แต่ น้ำมันเกียร์เนี่ยพอถ่ายตอนถ่ายมันก็ดำพอถ่ายไปพักเกียร์ประมาณ4-5 เดือนมันก็ดำเลยอะดำเร็วเกิน
คืออย่างนี้ครับต้องถามก่อนว่าดำเร็วเหลือเกินเนี่ยต้องถามพฤติกรรมการขับสักนิดหนึ่งนะครับการขับเกียร์ automatic ควรจะใช้แบบ automatic นะครับไม่ใช่ว่าขับแบบ
ครับ
automatic คือลูดเลย L 1 2 3 D แล้วก็เหยียบคันเร่งแรงๆนะครับแล้วการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เนี่ยทำได้3วิธี
ครับ
วิธีที่ 1นะครับคือการเปิดน็อตอ่างน้ำมันเกียร์ออโต้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ธรรมดาอันนั้นจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ธรรมดาของเกียร์
ครับ ครับ
automatic ได้ประมาณ 30% วิธีที่2ครับเปิดอ่างเกียร์ นะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์พร้อมกองเกียร์และประเก็นอ่างเกียร์ในรุ่นที่มีกองเกียร์อยู่ใต้อ่างนะครับอันนี้ท่านจะสามารถถ่ายน้ำมันเกียร์ได้
อ๋อครับ
50% วิธีสุดท้ายนะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์คือ flush and fill เกียร์หรือล้างเกียร์ฟอกเกียร์อันนี้จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้เต็มระบบ 100% แต่ ค่าใช้จ่ายในการทำจะแพงกว่าการเปลี่ยน2วิธีแรกเพราะอะไรครับเพราะว่าใช้น้ำมันเกียร์ในปริมาณที่มากกว่า นะแต่สะอาดหมดจดแน่นอนนะครับแต่ครั้นี้ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าเพราะนั้นถ้าลองหาอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการที่มีเครื่อง
อ๋อ
flush and fill เกียร์ แล้วก็ถามราคาเขาก่อนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูองค์ประกอบภาพรวมด้วยนะครับต้องให้ช่างที่มีประสบการณ์และมีความชำนาญในขณะเกียร์ของท่านเนี่ยเวลาต่อเครื่องล้างเกียร์หรือเครื่อง
ครับ
flushing เกียร์เข้าไปเนี่ยต้องดูแรงดันของน้ำมันเกียร์เปรียบเทียบด้วย นะครับถ้าแรงดันไม่พร้อมจะล้างหรือ
อ๋อ
flushing อย่าทำนะครับเสียตังค์ฟรีนะบอกไว้ก่อน
อ๋อ
นะอันนี้คือ
อย่างอาการที่รถผมมันเป็นอยู่ตอนนี้มันฮือแรงอยู่อย่างเงี้ย
มีสองอย่าง มีสองอย่าง
ค่าซ่อมมาประมาณกี่บาทครับ
มีสองอย่างมีสองอย่างนะมีสองอย่างคือน้ำมันเกียร์ขาด นะ
ครับ
สองคือผ้าคลัตช์ไปแล้ว ผ้าคลัตช์ร่อนไปแล้วนะ
อ๋อ
ซ่อมเนี่ยทำได้นะครับอันนี้เบื้องต้นไปเช็คตามที่ผมแนะนำก่อนนะแต่อันนี้คุณถามมาในถึงขั้นว่าเกียร์คุณได้รับความเสียหายแล้วนะซ่อมนะครับสามารถผ่า overhaul เปลี่ยนชิ้นส่วนภายในได้นะครับระบบเกียร์อัตโนมัติแยกออกเป็น2ส่วนนะส่วนของ mechanic และส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ mechanic ก็มีผ้าคลัตช์โมดูลเพจ O-ringซีลประเก็นต่างๆนะฮะถ้า mechanic ก็จะเป็นพวกฟันเฟืองต่างๆเขาเรียกเป็นชุด mechanic ผ้าคลัตช์โมดูลเพจนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัวพวก solenoid พวกนี้จะเป็นระบบไฟฟ้า solenoid สายไฟและกล่องอันนี้แยกออกเป็นส่วนของไฟฟ้านะครับเพราะนั้นต้องตรวจเช็คตรวจสอบก่อนแล้วให้เขาเสนอราคาก่อนอีกวิธีหนึ่งถ้าผ่าเกียร์มาแล้วโอ้โหค่าซ่อมแพงเหลือเกินหาเกียร์มือสองครับนั่นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะแต่เกียร์
อ๋อครับครับ
second hand เชียงกงเนี่ยเป็นเกียร์ที่มีอายุการใช้งานมาแล้วเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่เนี้ยบ ไม่แจ่มนะภาษาวัยรุ่นเขาเรียกไม่แจ่มเหมือน overhaul
ไม่แจ่ม
นะครับก็เลือกเอาฮะตามความพร้อมตามเหมาะสมนะยังไงลองให้อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการตรวจเช็คตรวจสอบก่อนนะครับ
ครับครับ
โอเคเนาะ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับยังไงรายงานด้วยนะยินดีครับโอเคขอบพระคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับท่านครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมาก ครับ ครับผม
สวัสดีครับ